คุณยังประสบกับความชื้นบ่อยๆ หรือไม่ ปัญหาต่างๆ เช่นออกน้ำมันเยอะอ้วนและกลิ่นปากทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ และยังส่งผลต่อความมั่นใจในตนเองอีกด้วยไม่ออกกำลังกายไม่คุมอาหารทำยังไงดี เจ็ด วันได้เอวเล็กๆ แยมขจัดความชื้นนอนลดน้ำหนักช่วยคุณแก้ปัญหาเหล่านี้ได้มันมีน้ำเชื่อมลดความชื้น ซึ่งสามารถกำจัดความชื้นส่วนเกินในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพในขณะเดียวกันก็สามารถปรับปรุงพื้นผิวควบคุมกระเพาะอาหารและช่วยให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์นี้ใช้ส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติบริสุทธิ์ใช้ได้ทุกคนโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆอยากมีท่าทางที่มั่นใจ มาลอง เจ็ด วันได้เอวเล็กๆ แยมขจัดความชื้นลดน้ำหนักจะทำให้คุณมีเอวมดภายใน เจ็ด วัน